สร้างเรื่องใน มายคราฟ อี พี ที่ สามสิบสี่ กลับมาให้รับชมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Bas Channel B เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็ได้มีการอัปเดตสิ่งก่อสร้างใน มายคราฟ เพิ่มเติมจากเมื่อวานที่เราเล่นลงหลังคาพระที่นั่งใช่ไหม วันนี้เราก็มาลงในส่วนของพระที่นั่งองค์เดิมนี่แหละ แต่จะเป็นอะไรนั้น ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ